จักรวาลเสมือนจริงก่อนในภูเขามังกรดำหลัวเฟิงหงและเทพสายฟ้านั่งรอบโต๊ะหินเปิดโล่งโดยมีหน้าจอลอยอยู่ข้างหน้า และมีข้อมูลมากมายเกี่ยวกับข้อควรระวังในการประเมินทหารรับจ้างฝึกหัดอวกาศปรากฏบนหน้าจอการประเมินทหารรับจ้างฝึกหัดของจักรวาลทั้งหมดดำเนินการในในโลกของผู้ปกครองนอกจากอันตรายต่างๆในโลกแล้วอันตรายที่ใหญ่กว่ามาจากสมาชิกคนอื่นที่เข้าร่วมการประเมินการปล้นจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อและคนอื่นๆจะปล้นสิ่งของการประเมินที่คุณได้รับหลัวเฟิงอ่านบันทึกและขมวดคิ้ว การเข้าร่วมการประเมินการฝึกงานหากคุณเป็นผู้มาใหม่ ในระดับดาวที่สองหรือสามเป็นการดีที่สุดที่จะหาทีมที่มีอันดับแปดและเก้าของระดับดวงดาวด้วยวิธีนี้คุณจะมีความสามารถที่จะต้านทานหรือหลบหนีจากการถูกโจรกรรม ดังนั้นคนส่วนใหญ่อย่าเพิ่งเข้าร่วมกับผู้มาใหม่ระดับหนึ่งและสองต่อให้คุณโชคดีคุณก็จะถูกปล้น ถ้าได้รับรายการประเมิน หลัวเฟอร์หงและเทพสายฟ้ามองหน้ากันโดยไม่พูดอะไรเล็กน้อยหลังจากอ่านบันทึกกลายเป็นว่าคนที่อันตรายที่สุดคือทหารรับจ้างฝึกหัดคนอื่นๆเทพสายฟ้าส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้หัวใจของผู้คนนั้นถูกต้องที่สุดหงกล่าวอย่างเคร่งขรึมโชคดีที่เราพาคนรับใช้สองคนมาด้วยแม้ว่าหลัวเฟิงจะรู้สึกกดดันอย่างหนักแต่เขาก็ไม่กังวลเกินไปเพราะเมื่อออกเดินทางเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาหลัวเฟิงจึงนำคนรับใช้ระดับเก้าที่เป็นตัวเอกสองคนมาด้วยเขาซื้อกลุ่มคนรับใช้ระดับเก้าที่เป็นตัวเอกในสองคนนี้คนหนึ่งเป็นนักอ่านจิตและอีกคนเป็นนักรบพวกเขาสองคนดีที่สุดถ้าระดับเก้ากลุ่มนี้ล้วนได้รับการสอนโดยหลัวเฟิงเกี่ยวกับความลับเบื้องต้นบางอย่างของสายเลือดหยุนมอกซิ่งเนื่องจากพวกเขาเป็นทาสพวกเขาจึงไม่กลัวการทรยศโดยธรรมชาติ ดังนั้นบาบาต้าจึงไม่หยุดยั้งพวกเขามองหาดาวฤกษ์ระดับแปดและเก้าแล้ว ตั้งทีมกันใหม่เทพสายฟ้ายิ้มห้าห้าโชคดีที่เรามีผู้ช่วยใหญ่สองคนเอาล่ะเราไม่จำเป็นต้องหาคนมาตั้งทีมหงก็ยิ้มเช่นกัน รวมทีมกันไม่มีการคุ้มครองทางกฎหมายสำหรับสิ่งนี้ โดยธรรมชาติแล้วพวกเขาไม่สามารถไว้วางใจซึ่งกันและกันได้เพื่อป้องกันคนโดนแทงข้างหลังมันเหนือโชคดีที่หลัวเฟิงและคนอื่นๆมีคนรับใช้ระดับเก้าที่เป็นตัวเอกสองคน ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถจัดตั้งกลุ่มเล็กๆกลุ่มละห้าคนได้และกลุ่มก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างมากในจักรวาลอันกว้างใหญ่โดยทั่วไปแล้วผู้คนในเผ่าพันธุ์เดียวกันหรือบ้านเกิดเดียวกันจะมีความรู้สึกลึกซึ้งอย่างไรก็ตามมีเผ่าพันธุ์มนุษย์มากเกินไปในจักรวาลและจำนวนของดาวเคราะห์ก็นับไม่ถ้วน สมัครเพื่อระบุตัวตนของนักผจญภัยเป็นครั้งแรกจะต้องทำในพันธมิตรทหารรับจ้างจักรวาลในความเป็นจริง เฉพาะตัวตนของนักผจญภัยที่สมัครเพื่อระบุตัวตนของนักผจญภัยเท่านั้น ที่สามารถใช้ในการประเมินผู้ฝึกหัดทหารรับจ้างได้หลัวเฟิงและปลายทางของคนอื่นๆคืออาณาจักรภูเขามังกรสิบวันต่อมา กองทหารรักษาการของพันธมิตรทหารรับจ้างจักรวาลอาณาจักรภูเขามังกรสามารถเรียกได้ว่าเป็นเมืองและหลัวเฟิงหงเทพสายฟ้าและผู้คุ้มกันระดับเก้าดาราสองคนก็ก้าวเข้ามา มีผู้คนมากมายหลัวเฟิงชมเชยเป็นที่รวมมนุษย์เทพสายฟ้าก็ตื่นตะลึงเช่นกันผู้คนจำนวนมากเข้าสู่พันธมิตรทหารรับจ้างจักรวาลและมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาลงทะเบียนเป็นนักผจญภัยหลัวเฟิงและอีกห้าคนก็อยู่ในฝูงชนเช่นกันต่อคิวกับผู้คนจากเผ่าพันธุ์มนุษย์อื่นเพื่อลงทะเบียนเป็นนักผจญภัย หลังจากใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในที่สุดมันก็เสร็จการผจญภัยนี่คือการการผจญใช่ไหมเทพสายฟ้ามองกาดในมืออย่าทำหายมันลำบากมากที่จะชดเชยมันหลัวเฟิงพูดด้วยรอยยิ้มไปกันเถอะมาสมัครการประเมินทหารรับจ้างฝึกหัดอวกาศกันเถอะนักผจญภัยลงทะเบียนมากที่สุด สำหรับการประเมินทหารรับจ้างฝึกหัดจักรวาลมีคนน้อยกว่ามาก และหลัวเฟิงและคนอื่นๆไม่จำเป็นต้องต่อแถวเลย จิตแพทย์ระดับสองแห่งดวงดาวนักรบระดับสองแห่งดวงดาวนักรบระดับหนึ่งแห่งดวงดาวนักรบระดับเก้าแห่งดวงดาวและจิตแพทย์ระดับเก้าแห่งดวงดาวคุณทุกคนมีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดสำหรับผู้ฝึกงานใบสมัครการประเมินทหารรับจ้างโปรดชำระค่าธรรมเนียม หนึ่งหมื่น เหรียญมังกรดำต่อคน ดีมากนี่คือเนื้อหาโดยละเอียดของงานการประเมินของคุณคุณสามารถอ่านได้ด้วยตัวเองหลังจากรูดการ์ดการผจญภัยของหลัวเฟิงและอีกห้าคนจำนวนของพวกเขาทั้งห้าได้เข้าสู่ระบบการประเมินทหารรับจ้างฝึกหัดจักรวาลและพวกเขาสามารถเข้าร่วมการประเมินได้ หลัวเฟิง หง เทพสายฟ้าและอีกห้าคนพบบาร์ใกล้ๆเข้าไปในนั้นสั่งเครื่องดื่มแบบสบายๆและเริ่มอ่านงานประเมินอย่างละเอียดทันที เข้าสู่โลกของปรมาจารย์แห่งดาวชางหลันและรับหินเขาลมสามก้อนและนอแรดเหล็กหนึ่งนอจากนั้นส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ของพันธมิตรทหารรับจ้างจักรวาลผู้พิทักษ์ทางออกของโลกแห่ง ในนั่นหมายความว่าการประเมินทหารรับจ้างฝึกหัด จากนี้ไปจะเป็นทหารรับจ้างฝึกหัดอวกาศที่มีคุณสมบัติเหมาะสม งานการประเมินมีหน้าที่ในการประเมิน แทนที่จะเป็นการผจญภัยธรรมดาภารกิจนี้คือการกำจัดผู้คนจำนวนมาก มันไม่ง่ายอย่างแน่นอนเทพสายฟ้าพึมพำแล้วยิ้มหินเขาลมนอแรดนอแรดคนอื่นใช้เงินซื้อข้างนอก และเมื่อถึงเวลาก็มีสิทธิ์ที่จะอ้างว่าคุณเข้าใจแล้ว ดูนี่หลัวเฟิงหันไปที่หน้าหกของคำอธิบายโดยละเอียดของการประเมินหินเขาลมเป็นหินที่มีเอกลักษณ์เฉพาะในโลกของเจ้าแห่งโลกซึ่งมีคุณลักษณะของโลกนั้นและสัตว์ร้ายเหล็กเขาเดียวแรดที่มีอยู่ในโลกของเจ้าแห่งโลกแรดเหล็กเขาเดียวด้านบนถูกทำเครื่องหมายโดยคนของพันธมิตรทหารรับจ้างจักรวาลและทุกครั้งที่ภารกิจเสร็จสิ้นรายการประเมินจะถูกนำกลับไป แม้ว่าจะมีคนถูกนำตัวออกไปพันธมิตรทหารรับจ้างจักรวาลจะปราบปรามอย่างรุนแรงเมื่อพบว่ามีคนโกงโอกาส ในการประเมินจะถูกยกเลิกตลอดไปและผู้ที่ขายมันจะถูกฆ่าโดยตรง หลัวเฟิงทั้งสามและบอดี้การ์ดสองคนกลามหารือเกี่ยวกับภารกิจการประเมินทหารรับจ้างฝึกหัด ในจักรวาลที่กำลังจะมาถึงสุภาพบุรุษทั้งห้าชายร่างผอมมากหูใหญ่เดินเข้ามาหาพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้าสุภาพบุรุษ ทั้งห้ากำลังเตรียมตัวเข้าร่วมการประเมินทหารฝึกหัดแห่งจักรวาลหลัวเฟิงและคนอื่นๆมองดู การประเมินสำหรับทหารรับจ้างฝึกหัดในภูเขามังกรดำนั้นดำเนินการในโลกของปรมาจารย์แห่งดวงดาวช้างหลันฉันมีแผนที่โดยละเอียดของโลกนั้นและมีประสบการณ์มากมายของผู้อาวุโสที่ทำการประเมินผู้ฝึกหัดเสร็จแล้วทหารรับจ้างชายคนนั้นพูดต่อด้วยเสียงต่ำด้วยสิ่งนี้ความน่าจะเป็นของความสำเร็จอย่างน้อยจะเพิ่มเป็นสองเท่า แผนที่โดยละเอียดประสบการณ์หลัวเฟิงมองไปที่ชายร่างผอม เท่าไหร่เทพสายฟ้าถามไม่มากหนึ่งร้อยเหรียญมังกรดำชายร่างผอมพูดซ้ำๆไม่มากงั้นแค่ห้าสิบเหรียญมังกรดำเทพสายฟ้าพูดโดยตรง ชายร่างผอมตะคอกที่แค่ลองสตาร์หลัวเฟิงและคนอื่นๆซื้อหนังสือประเมินการฝึกงานสองเล่มจากสองแห่งและเปรียบเทียบอย่างระมัดระวังพวกเขาพบว่าแผนที่เหมือนกันทุกประการและประสบการณ์เหล่านั้นก็หลากหลาย แต่เมื่อมองไปที่พวกเขาหลัวเฟิงหงและเทพสายฟ้าก็แอบตกใจเช่นกันที่โลกหลอดโลกจะเปลี่ยนไปหลังจากช่วงเวลาหนึ่ง จากภูเขามังกรหลัวเฟิงซื้อชุดต่อสู้ระดับสองและกำลังดั้งเดิมระดับสองอาวุธพลังจิตสำหรับบอดี้การ์ดสองคนบางทีอาวุธพลังจิตระดับสองที่ดีที่สุดอาจมีราคาหลายพันล้านเหรียญมังกรดำอาวุธพลังจิตระดับสามอาวุธที่ใช้โดยผู้คุ้มกันสองคนนี้สามารถถือเป็นระดับที่สองเพียงพอสำหรับระดับดาว หลังจากนั้นหลัวเฟิงและอีกห้าคนออกจากแคลองสตาร์ในยานอวกาศมุ่งหน้าไปยังดาวช้างหลันซึ่งมีชื่อเสียงมากกว่าแคลองช้างหลันเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์สำคัญหนึ่งร้อยอันดับแรกภายในอาณาเขตของภูเขามังกรดำเจ้าของดาวเคราะห์ดวงนี้คือเจ้าโลกแน่นอนว่าเจ้าแห่งดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่ได้อาศัยอยู่ในช้างหลันแล้ว เอโอกุทานานีจากนี้ไปคุณสองคนคือสมาชิกที่สำคัญอย่างยิ่งในทีมของเราในกรณีที่มีคนถูกปล้นหรือถูกฆ่าเราสามคนจะพึ่งพาคุณห้องควบคุมยานอวกาศห้าคนตอนนี้หลัวเฟิงกำลังยิ้มและมองไปที่ผู้คุ้มกันสองคนที่อยู่ข้างหน้าเขานี่คือคนรับใช้สองคนที่เขานำออกมาในครั้งนี้ลักษณะใกล้เคียงกับมนุษย์เดินดิน เอโอกูเป็นนักจิตวิญญาณระดับเก้าระดับดาวฤกษ์ผอมมากมีแก้มสองข้างและผมสีแดงเข้มยุ่งเหยิงจุดแข็งของเขาคือจิตแพทย์อันดับหนึ่งในบรรดาทาสดาราระดับเก้าที่หลัวเฟิงซื้อมา ไทนันฮิบุรุษเหล็กที่แข็งแกร่งและสูงด้วยดวงตาที่จมดิ่งความแตกต่างเพียงอย่างเดียวจากผู้คนบนโลกคือเขามีเกล็ดสามเกล็ดบนหน้าผากเขาคือหมายเลขการปกป้องเจ้านายคือภารกิจของเราชายชราเอโอกรีอันกล่าวอาจารย์อย่าพูดอย่างนั้นเทียนนานเหอพูดต่อ อย่าเจียมตัวทีมของเราจะอยู่ไปอีกนานในอนาคตถ้าทีมของเราถูกยุบ ในอนาคตหลังจากผ่านชีวิตและความตายมามากถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่และผมยังมีชีวิตอยู่ฉันจะเลือกที่จะปล่อยการควบคุมชิปชีวภาพของคุณและให้คุณได้รับอิสรภาพกลับคืนมาหลัวเฟิงกล่าว ดวงตาของเอโอกูและไทนันฮิสว่างขึ้น นี่คือสิ่งที่ถ้าทุกคนปรารถนาแต่ภายใต้การควบคุมของไบโอชิปพวกมันไม่สามารถขัดคำสั่งเจ้านายได้เลย หลัวเฟิงพยักหน้าอย่างลับๆพวกทาสไม่กล้าต่อต้านแต่วาดภาพใหญ่ ให้พวกเขาเพื่อให้บอดี้การ์ดสองคนทำงานหนักขึ้นและหลัวเฟิงตัดสินใจด้วยว่าเมื่อบอดี้การ์ดสองคนไม่แข็งแกร่งพอและทีมก็ยุบพวกเขาก็ไปติดตามกันได้เลยเป็นธรรมดาที่ข้าพเจ้าจะให้อิสระแก่ผู้คนมากมายที่เวียนว่ายตายเกิดดาวช้างหลันกำลังจะมาเร็วๆนี้และยานอวกาศกำลังจะเดินทางผ่านจักรวาลผู้คุ้มกันสองคนเนโอกูและไทนันฮีมีร่องรอยของความปรารถนาพวกเขาจะทำงานหนักเพื่อปกป้องหลัวเฟิงเพราะเมื่อเจ้านายตายพวกเขาทำเสร็จแล้ว และยิ่งตัดสิ้นความหวังในอิสรภาพไม่ใช่นายทุกคนจะให้โอกาสทาสเป็นอิสระ หลังจากกระสวยอวกาศยานอวกาศบินไปยังดาวเคราะห์สีฟ้าที่สวยงามมากช่างเป็นดาวเคราะห์ที่สวยงามสมกับเป็นบ้านเกิดของเราหลัวเฟิงยืนอยู่ในห้องวอควบคุมและชมดาวเคราะห์ดวงนั้นในท้องฟ้าอันไกลโพ้นมันสวยงามมากเทพสายฟ้ายังชมเชยแต่มันแปลกจริงๆเส้นผ่านศูนย์กลางของดาวช้างหลันประมาณ สามหมื่นสองพัน กิโลเมตรและที่ซ่อนอยู่ในดาวช้างหลันในแง่ของพื้นที่ก็คือพื้นที่ทั้งหมด ช้างหลันสตาร์มันมากกว่าและสี่ร้อยเท่าในโลกที่กว้างใหญ่เช่นนี้กล่าวกันว่าปรมาจารย์ของโอ โลกบางคนที่อยู่บนจุดสูงสุดสามารถซ่อนพวกเขาไว้ในเม็ดทรายได้ก้อนกรวดหนึ่งก้อนหนึ่งโลกนี่คืออิทธิฤทธิ์ของเจ้าแห่งโลกหงชื่นชมโลกของปรมาจารย์แห่งโลกนั้นวิเศษมาก การประเมินทหารรับจ้างฝึกหัดจักรวาลนี้อยู่ในโลกของผู้เชี่ยวชาญระดับโลกยานอวกาศสีน้ำเงินเข้มบินเข้าสู่ดาวช้างหลันอย่างรวดเร็ว